งานที่รวบรวมเส้นทางความสำเร็จของผู้ประกอบการ SME ซึ่งจัดเป็นปีที่ 2 เศรษฐกิจที่มั่นคงเนี่ยมันต้องใช้ SME ฮะ
ค่ะ
ไปพึ่งแต่ขนาดใหญ่วิกฤตเศรษฐกิจปี 40 ทำให้เราเห็นบทเรียนว่าเราต้องสร้าง SME ซึ่งจะเป็นฐานสำคัญ แต่แน่นอนเราต้องประคับประคองในขณะที่พวกเขาก็จะต้องต่อสู้ดิ้นรนในโลกแห่งการแข่งขัน งานที่จัดขึ้นเนี่ยนะ SME Thailand Expo 2011 เนี่ยจะจัดไปจนถึงวันที่ 25 คือเริ่มแล้วตั้งแต่เมื่อวานที่ฮอลล์ 1 ฮอลล์ 2 Impact เมืองทองธานี งานเนี่ยเขาจัดในธีมอะไรน้องไบร์ท
Think Chic to Big Brand ค่ะ ก็คือคิดโดนแบรนด์ดัง
ปีนี้เนี่ยนะมีหน่วยงานภาครัฐกับเอกชนมาร่วมใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมาเพราะจัดเป็นปีที่ 2 แล้ว ผมยกตัวอย่างสถาบันการเงิน แบงก์กสิกรเนี่ยเขาให้แคมเปญ SME ผ่อนทำธุรกิจเนี่ย30 ปี
โอ
คือป้กติต้องซื้อบ้านนะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่
อันนี้เนี่ยเป็นกรณีธุรกิจ SME ไทยพาณิชย์เขามีแคมเปญสินเชื่อกู้มากดอกเบี้ยน้อย กู้ 2 เท่ากู้ยาว 15 ปี
อืม
อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มี SME Bank กรุงไทย แบงก์กรุงศรี แบงก์แลนด์แอนด์เฮาส์ธนาคาร Exim Bank กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเขาเอาโครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการใหม่เอามาโชว์ในงาน
ค่ะ
ที่เป็นความภาคภูมิใจสำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเนี่ยเขาก็เอางานวิจัยมาจัดแสดงงานวิจัยที่เห็นเลยว่าต่อยอดทางธุรกิจสำเร็จแล้ว
ค่ะ
กรมทรัพย์สินทางปัญญาน้องไบร์ท
เปิดให้ผู้ประกอบการที่คิดค้นสินค้านวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยค่ะมาปรึกษาเรื่องของการจดสิทธิบัตร
ปีนี้เนี่ยมีหน่วยงานตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่นมาจัดทำหมู่บ้านญี่ปุ่นจำลองด้วยนะฮะ
เอาอาหารแล้วก็สินค้ามาให้ทดลองชิมกันด้วยนะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับก็คึกครื้นแน่
มีสัมมนาด้วยที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการมี
ไอ้นี่สำคัญที่สุด
10 หัวข้อด้วยกัน
ผู้ประกอบการเนี่ยผมว่าเขาอยากได้ตรงนี้ด้วยคือสัมมนาที่เป็นประโยชน์จริงๆเนี่ยนะฮะมีเวิร์กช็อปอาชีพต่างๆพวกร้านกาแฟทำช็อกโกแลตกรอบรูป paint เล็บ knitting อะไรเยอะแยะเลยให้คำปรึกษาเนี่ยมีทั้งรูปแบบเรื่องของการสร้างแบรนด์ว่าจะทำกันยังไงเอาผลิตภัณฑ์มาในงานเขาจะมีวิธีที่จะสาธิตให้เห็นเลยนี่ฮะยกตัวอย่างให้เห็นเนี่ยนะครับรวมถึงยังมีงานแสดงสินค้าและจำหน่ายกว่า300ล้านค้าเป็น SME ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยน้องไบร์ทครบถ้วน
แนวสุขภาพต่างๆนะคะ
ทุกอย่างเชิญได้นะฮะจัดที่ Impact นะฮะจนถึงวันอาทิตย์นี้เลยนะครับ SME Thailand Expo 2011 เพราะกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาจะเสนอ 4 ข้อ ข้อที่ 1 นะฮะเขาจะช่วย SME ให้คลังตัดสินใจกระทรวงแรงงานเสนอ 1. ยกเว้นภาษีเงินได้จากการขายเครื่องจักรเก่าแล้วก็ไปตั้งกองทุน Machine Fund คือให้ไปลงทุนเอาเครื่องจักรใหม่ๆเข้ามาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ข้อต่อมาให้ SME มาจดทะเบียนฝึกอบรมแรงงานตามความต้องการอย่างเป็นระบบ และเอาค่าใช้จ่ายฝึกอบรมเนี่ยมาหักภาษี2เท่า
ค่ะ
ข้อที่ 3
สนับสนุนแหล่งเงินทุนก็คือให้ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ขยายเป้าสินเชื่อผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของกระทรวงการคลังด้วย
และข้อที่ 4 อันนี้เรารู้กันอยู่ลดภาษีนิติบุคคล
จากร้อยละ 30 เหลือร้อยละ 23 นี่ละค่ะเอาส่วนต่างของค่าแรงมาหักภาษีได้อีก2เท่าด้วย
ถูกต้องอันนี้ข่าวสำหรับ SME นะฮะท่านผู้ชมฮะ